ลิงปลอมนะคะ ลิงขี้หลัง
มาอุ้มหน่อย
มาอุ้มหมอยอ่ะเข้าไปตีเปิดประตูเลยลูก อ่ะเปิดประตู
ไอ้จะเปิดเพลง
หนูว่าเธอไปนั่งตรงนู้นสิให้น้องเข้าไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหนูปิดไฟก่อน
เดี๋ยว
ของเล่นหมาก็จะมีเท่านี้นะคะมีไฟเอาไว้ให้นอนเพราะมันสามารถเปิดเพลงได้ เอาไว้ให้คนนี่หมายืน
พี่ดาเบาเสียงทำไม
น้ำลาย
พี่ดาเบาเสียง
เต็ม อ๋อ คิวเบา นี่เห็นไหมทุกคนมันเป็นแบบของเล่นนะคะ นี่
นี่ก็คือเรา
สามารถอันนี้ด้วย
จับหมาสิ
ปิดไฟเปิดไฟ ลายสีเลย
นี่ต้องมีอาหารหมาด้วยนะ
น้ำลายหมาก็ไม่อยู่อะไรหน้า
หมาชื่ออะไรอ่ะหมา
หมาชื่ออะไรนะสโม
ชื่อไหน ซูมโอ
คิว อาหารหมาเหรอ อ๋อป้อน
คิดจะทำเอาอะไรให้มันกินอ่ะ
โอ้ยมัน
อาห
มันจะกินหรือเป
ยืน
าร
ล่ามันอิ่มแล้วมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มัน
โมกินนี้
อิ่มแล้ว
ไม่กิน มันไม่กินมันอิ่มแล้วหนูป้อนมันไปเยอะแล้ว
โมกินไหม
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้แล้วทำไมไม่กลัวหนู ทำไมอยู่ใกล้มันนั้นทำไมกลัว
มันไม่กินอ่ะ
ไม่อิ่มมันอิ่มแล้วสิ
มันอิ่มแล้วพอหนู ไปเยอะแล้วมันก็ไม่กินน้ำเลยแล้วก็ไม่ฉี่
พอไปเยอะ
แล้วก็เป็นที่นั่งของเราไปแล้ว
ใช่เพราะว่ามันไม่กินน้ำเยอะ โอ้โอ้
นี่คือน้ำไม่น่าเอามาเลยมันไม่กินเลย มันกินทุกอย่างเลย
อาหารด้วย
ยกเว้นอะไรเลยไหมเลียมือหนู
นี้ใหญ่เกินนะคะ
ฝนตก
เซิร์ฟเลีย
เสร็จแล้ว
จบแล้ว โอเค
เซิร์ฟได้อยู่ตรงรถ
จริง
หนูเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็เอาเก็บไว้
ฝนตกตกแบบนี้ซูโม่จะตกใจไหม ไม่ต้องตกใจนะ ซูโม่ไม่ตกใจนะคะ
ทุกคนน้าอ้อยน้าเราชื่อน้าอ้อยอ่ะบอกว่าซูโม่ขี้ตกใจ
ไอ้ ใช่แล้วก็ขี้กลัวด้วยกลัวคนหางตกมันกลัวเลยค่ะหางตกกลัวคน
เมื่อกี้ที่ยังทุกคน
ถ้าหางขึ้นมันก็จะ
ที่ยังไม่ได้ถ่าย
กัดใช่ไหม
คลิปใช่ไหม
ถ้าแบบหางมันก็แบบ
หางมัน ตบหน้าพี่เอด้าเลย
อะไรนะ นี่เป็นหมาที่ขี้กลัวและไม่กล้าออกไปจากกรงเลยแต่ตอนแรกมันยืนใช่ไหมทุกคนมันอยากออกไป
มันยืนมันจะออก
มันจะออกแต่ว่ามันไม่ออกแล้วอะ ว่า
มันเมื่อกี้มันยืนหาทุกคนใช่ไหมคะ
มันง่วงแล้วแต่มันไม่นอนสินอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่นอนมันตกใจอะไรไม่รู้
มันพอมันนอนมันกวักให้หนูกันคันหลังแล้วก็คัน
เปิดไว้ให้มันดู
คันคอ
มันจะได้ไป เอาสีอะไร
สีแดงสีมันชอบสีเขียว
เขียว มันน่าจะมีสีน้ำตาล
สีโอ้นี่ไง
ไปกินน้ำ
ไปกินน้ำไป
นี่ลิงขี่หลังลิงปลอมนะคะ ลิงขี่หลัง
พี่ด้าประคองมันไว้หนูจะ
เป็นข้างในมันจะเป็นอะไรไม่รู้
ออกไปพี่ด้าประคองมันไว้
โฟมไม่ต้องหรอกออกเลยมันไม่ต้องประคองก็ได้เพราะมันรู้ว่ามันออกไปไม่ได้
เปิด
น้องจะออกด้วยเนี่ย
ทุกคน
อ๋อปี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 
นักเรียน พี่ขอเข้าด้วย
อาจจะเข้าทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่ให้เข้าเองนะคิว
ถ้าหนูจะเข้าถ้าหนูจะต้องนั่งลง
ทุกคน
เขามีมงกุฎด้วยมีมงกุฎ
มาตอนหลับใช่ไหมมันชอบให้เกาคางมันเอามือมาจับหนูแล้วมันก็ให้หนูเกาคางแล้วก็หลับแต่
แล้วมันให้หนูเกาหลังด้วย
หลับไม่สนิทเลย โอ้ยหยิกมันไม่เกี่ยว อะไรอีก น้องน้องน้องไม่หยิกไม่หยิก เข้ามาแล้ว
อยากเข้าอ่ะ
นี่ทุกคนเรามีน้อง3
คน
คนแล้วค่ะ1 2 3ค่ะ ที่จริงมีลูก3 คนตากล้อง1 2 แต่เย็นนะเราไม่รู้มันชอบเย็นหรือเปล่าเพราะว่าพอเย็นๆไม่ชอบแล้วก็ชอบขี้กลัวแล้วก็ ชอบตกใจด้วย ว้าว น้องเหยียบทำไมอ่ะ ทุกคนดูน้องเหยียบทำไม ทุกคนมาแล้วโอเคเก็บโอเค ไอเนี่ยมันไม่เอื้อเอาออกได้ไหมเนี่ย
กดสับตะไคร้
ไม่ได้เอารองไว้ทำรองไว้ดี
กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสามเกลอแฟมิลี่ค่ะ
เหยียบไปหรอก